สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์นะคะ ก็มาจากร้าน Beauty Easy Hair นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทิพย์มีสินค้าตัวใหม่นะคะ อยากจะมารีวิวให้ดูนะคะ ก็สินค้าตัวนี้คืออะไร สินค้าตัวนี้นะคะ ก็คือชื่อว่า Hair Fiber นะคะ ชื่อแบรนด์เนี่ยยังไม่บอกแล้วกันเนาะ เราเอาแบรนด์ออกนะคะ แต่ว่า สินค้าตัวนี้ดียังไงบ้างนะคะ ก็ลองมาดูกันเลยดีกว่านะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ กระบอกอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ภายในนะคะบรรจุไปด้วยผงเคราตินนะคะ ซึ่งเป็นผงที่เป็นไฟเบอร์จากธรรมชาตินะคะ ก็ จะมาช่วยในเรื่องไหนบ้างนะคะ ก็คืออย่างคนที่นะคะ คนที่มีผมบาง ผมน้อย หรือว่ามีหัวล้านหรืออะไรก็ตามนะคะ ใช้ตัวนี้ก็คือจะทำให้เราสามารถมั่นใจออกจากบ้านได้มากขึ้นนะคะ ก็ อย่างเช่นนะคะ อาชีพนะคะที่ต้องไปพบปะผู้คนนะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองเนาะว่าแบบเฮ้ยเราแบบเราหัวล้านอะไรเงี้ย หรือว่าเราอย่างทิปอย่างนี้ก็แบบนะแอบเหม่งนิดนึงอะนะคะ ก็อยากจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ ก็จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ เอายี่ห้อออกนะคะ เพราะว่ามีแบรนด์ของทิปเองนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ดีจริงๆนะคะ ก็ จะลองทำให้ดูนะคะ อยากจะเทให้ดูแต่ว่า ไม่มีกระดาษนะแป๊บนึงนะคะ โอเค ลองดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ ลมจะปลิวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นี่เวลาเทออกมานะคะ ผงมันจะเป็นแบบนี้ โฟกัสได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มันสามารถที่จะอยู่บนศีรษะเราได้แบบทั้งวันนะคะ แต่ ห้ามก็คือห้ามโดนน้ำนะคะ คือเหมือนกับว่าถ้าสระผมก็คือหลุดอะค่ะ เป็นข้อดีนะคะ คือบางคนจะกลัวว่าระคายเคืองหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ระคายเคืองนะคะ ลองมาแล้วหรือว่าจริงๆก็ให้คนอื่นลองมาแล้วด้วยนะคะ ก็ไม่ได้มีอาการระคายเคืองแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติด้วยนะคะ ลองมาดูกันดีกว่านะคะว่า ใช้งานยังไง ตรงนี้แหม ต้องมาโชว์หัวอีกแล้วนะคะ ก็นะคะลองสังเกตนะคะ ที่เป็นคนผมเส้นเล็กแล้วก็บางมากๆเลยนะคะ คือแบบเป็นคนผมตรงโดยที่แบบ จริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้ตรงมากนะคะ แต่ว่าตรงแบบพอสมควรอะจะลุกให้ดูนะคะ ตรงมากแล้วก็ยาวมากด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ คือ <laughs> เราเนี่ยพอด้วยความที่เป็นคนผมบางนะคะ คนที่ผมบางแล้วก็ เส้นเล็กเนี่ยจะเจอปัญหาเดียวกันคือผมมันจะแบบแป๊ะๆเรียบๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะดูหัวเหม่งๆนิดนึงอะไรอย่างงี้นะก็อาจจะไม่นิดก็ได้นะคะ <laughs> โอเคเรามาไปดูดีก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง เวลาเทเนี่ยก็นะคะตรงส่วนไหนอย่างที่เป็นคนแบบว่า ผมบางแบบ ขนน้อยอะไรเงี้ยแบบขนที่แขนที่แทบจะมองไม่เห็นที่ขาแทบจะมองไม่เห็นแต่ก็เป็นผลเสียนะคะคือที่คิ้วก็ไม่มีเหมือนกันต้องเขียนอะไรอย่างงี้ ที่ผมนี่ก็คืออาจจะมีตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะคะก่อนออกจากบ้านมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยนะคะก็เราก็แค่เทลงไปบนหัวอย่างเงี้ยนะคะ ลองลืมให้ดูก่อน มันเป็นอย่างนี้คือของที่จะเป็นคนแบบผมบางมากเห็นไหม บางมากอะไรเงี้ยเมื่อกี้เทไปนิดนึงแล้วอ่ะมันก็จะเข้าไปอยู่อย่างเงี้ย คือง่ายมากอะค่ะ ถ้าเกิดไม่ออกก็เขย่าเขย่านิดนึง เขย่าเขย่านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถูถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆเห็นไหมคะมันดำขึ้นแล้วแล้วมันดำกลายเป็นแบบ มันดำกลายเป็นเส้นผมของเราอ่ะคือมัน work มากอ่ะคือ ตอบโจทย์อะนะคะ ของคนแบบที่เอ้ยไม่มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยเห็นป่ะคือมันสามารถที่จะปิดได้อะตรงเนี้ย เห็นป่ะ แล้วมันดูเป็นเส้นผมจริงๆอะนะคะ เนี่ย คือตรงเนี้ยอาจจะเป็นสีที่ไม่ได้ตรงกับผมทิปมากนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสีที่ตรงกับผมทิปนี่คือแบบ perfect มากนะคะเราก็มาปิดนะคะในส่วนที่แบบเฮ้ยมันจะต้องแบบคือเราจะแสกตรงไหนก็คือเราก็ปิดตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะทำตรงนี้ให้ดูนะคะ คือรอยแหว่งๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเราไม่มีผมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แบบ ผมร่วงแต่ที่เป็นคนผมร่วงเยอะมากนะคะก็ใช้ตัวนี้ช่วยก็ดีมากเหมือนกันนะคะ คือหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยใช้ได้แต่ผู้ชายหรือเปล่าเปล่าค่ะผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ นี่นะคะเทเยอะๆอย่างนี้ไม่ได้ใช้เยอะเลยนะคะคือแบบลดไปแบบ จิ๊ดเดียวอะจิ๊ดเดียวคือขวดนี้ขวดเดียวเนี่ยคือสามารถที่จะใช้ได้1เดือนได้อะคือโอเคมากๆนะคะคือ1เดือนนะแลกกับการที่แบบเรามั่นใจแล้วเราก็สามารถที่จะทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยคือมัน work มากอะสมมติวันนี้เราต้องแบบไปริมทะเลอะไรเงี้ยใช่ไหมคือต้องแบบเจอลมอะไรเงี้ยลมก็ต้องพัดอย่างงี้ใช่ไหมคืออะไรที่เราไม่มั่นใจเราก็เทเลยจ้าเทเลย โอเค ลองสังเกตดีๆนะคะมันกลายไปเป็นเส้นผมของเราเลยนะเพราะว่ามันเป็นแบบเขาเรียกเหมือนแบบ ไฟฟ้าสถิตสไตล์นั้นนะคะ คือถ้ามันโดนกับผมเราผมโดนกับผมเราเนี่ยก็คือมันก็จะกลายเป็นเส้นเหมือนผมเราเลยแต่ว่าถ้าสมมติไม่มีผมล่ะไม่มีผมเลยมาเทตรงเนี้ยอย่างเงี้ยไม่ติดนะคะไม่ติดนะคะก็คือเราก็ต้องมีเส้นผมบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ข้างนี้ด้วยนะคะนี่เห็นไหมเราแบบเป็นคนผมบางมากอะมันขึ้นแบบหลอมแหลมหลอมแหลมอะไรอย่างงี้แบบ แอบเศร้าอะเป็นคนมัดผมไม่ได้นะจ๊ะ แต่ก็โอเคเราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง <laughs> ปล่อยผมตลอดกาลนะคะ โอ้ยคือไม่ได้ทำหน้ากระจกนะคะทำหน้ากล้องเลย มองไม่เห็นนะคะร่วงลงมานิดนึงนะจ๊ะ เช็ดออกได้นะคะง่ายมากๆ เห็นไหมเราก็จะดูแบบหัวไม่เหม่งแล้วอะแล้วก็อีกอย่างคือเป็นคนมีผมด้วยอะ ก็ลูบๆลูบๆไปจ้าอย่างนี้ นะคะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะเราก็ไปเก็บกันเองอะนะคะคือไม่อยากให้วิดีโอนานไปกว่านี้แล้วนะคะ ประมาณนี้เห็นไหมคือแบบว่าเราก็แบบเฮ้ยเหม่งน้อยลงอะมัน มั่นใจจริงๆนะคือแบบว่าดูดิ มันล่องหายไปเลยอะเหมือนแบบเหมือนใส่วิกเหมือนคนผมหนาขึ้นปะเหมือนคนผมหนาขึ้นแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรา รู้สึกโอเคมากเลยนะแล้วก็ ส่วนคนที่โหเมื่อกี้น่าจะเอากระจกมาดูด้วยนะคะ <laughs> ก็ นะคะก็ถ้าเทแบบ บ่อยๆหน่อยเนาะเราก็จะมีศิลปะในการเทมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะหัวเลอะนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ ค่ะก็จริงๆตรงนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็บอกได้เลยนะคะว่า สามารถติดต่อทิปเข้ามาได้นะคะ ไม่อยากจะให้มันเลอะอย่างนี้เลย ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะก็ ตามที่อยู่ที่ติดต่อด้านล่างนะคะแล้วก็เว็บไซต์ด้านล่างนะคะคือถ้าเกิดสนใจที่อยากจะทำแบรนด์จริงๆแล้วก็นะคะก็เราสามารถทำให้ได้ด้วยนะคะ ลองติดต่อเข้ามาดูนะคะส่วนสีนะคะถามว่าสีมันจะไม่เข้ากับผมเราหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามีหลายสีมากโอ้โหทริปนี้ทำเลอะเทอะไปหมดนะคะ <laughs> ไม่ได้ดูกระจกนะคะ ก็ มีหลายสีมากนะคะก็มีนี่เลย นะคะแต่ก็ จริงๆถ้าหลักๆที่นำเข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็นblack นะคะก็คือสีดำนะคะแล้วก็ dark brown นะคะน้ำตาลเข้มนะคะแล้วก็ตัวนี้อ่านไม่แน่ใจนะคะว่า ash brown หรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะคือมองจากในกล้องเนี่ยสีอาจจะดูไม่ออกเนาะ ตอนถ่ายรูปลงเว็บทิปจะพยายาม ถ่ายให้มันเหมือนสีจริงที่สุดนะคะแบบมีเดียมบราวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบอย่างอันเนี้ยถ้าเป็นคนผมน้ำตาลทองเนี่ยตัวนี้ก็ได้เอ้ยน้ำตาลแดงตัวนี้ก็ได้นะคะถ้าเป็นแบบน้ำตาลแบบเขาเรียกว่าสีโค้กนะคะตัวนี้ได้ นะคะมีหลายสีค่ะหรือแม้กระทั่ง คนที่ ผมแบบ ออกสีแบบ ขาวๆอะนะเป็นแบบคนมีอายุอะ คือคนส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่เนาะเป็นแบบ คนมีอายุหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็มีสีขาวด้วยนะเนี่ย นะคะลองมาดูกันได้นะคะมีหลายสีนะคะแล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือปลอดภัยมากๆนะคะก็อยากจะให้ลองนะคะถ้าเกิดสนใจนะคะก็ลองเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะก็ลองมาคุยกันหลังไมค์เนาะไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ต้องไปลบมาทิ้ง